สวัสดีครับแบ่งปันพระบ้านพระเครื่องราคาหลักร้อยนะครับผมมีพระเครื่องเมืองกรุงเก่าอยุธยามาแนะนำแบ่งปันนะครับพระดีราคาหลักร้อยสภาพสวยเดิมนะครับองค์นี้จะเป็นพระผงซุ้มใบเสมาหลวงพ่อเมียนวัดโพกบเจ้าเนื้อผงใบลานนะครับปลอดโรคปลอดภัยปี 2537 สวยสมบูรณ์ไม่หักไม่ซ่อมนะครับแทบไม่ผ่านการใช้เลยนะครับหายากนะสภาพแบบนี้นะครับเดิมๆเลยนะครับนี่หลวงพ่อตั้งใจปลุกเสกตั้งใจจัดสร้างมากๆนะครับเผื่อใครอยากได้ไปเลี่ยมบูชาติดตัวนะครับ ด้านหน้านี้เป็นพิมพ์รูปเหมือนหลวงพ่อนะครับเสกตะกรุดเป่าตะกรุดนะครับพิมพ์รูปเหมือนหลวงพ่อเมียนนะครับเราดูความเดิมนะ นี่ สวยงามนะเนื้อหามวลสารนะครับนี่ผมมาพร้อม นี่เจ้าของเดิมเขา จดไว้นะตั้งแต่เช่ามาแรกๆเลยนะครับ ข้อมูลเป๊ะมากๆนะครับรุ่นนี้ก็ตรงกับ ที่ผมเคยศึกษาไว้อยู่นะครับข้อมูลพระผงของ หลวงพ่อเมียนนะครับนี่ได้มารุ่นปลอดภัย หลวงพ่อเมียนนะครับ 2537 ได้มาตอนปีใหม่พอดีนะเจ้าของเดิมเขาจดไว้นะครับพระผงพุทธคุณนะครับพระเนื้อผงพุทธคุณสูตรการสร้างพระผงทุกประการคือผงปัทมังนะครับ ผงตีนสิงเห ผงอิทธิเจ ผงมหาราชเรียกว่าผงพุทธคุณ พร้อมเกสรว่าน108นะครับ ผงชานหมากแบบนี้ นะครับนี่ กากยาเกษาของหลวงพ่อมาเป็นมวลสารด้วยนะและผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์ เป็นศิษย์ใกล้ชิด พระสังฆราชแพรนะครับท่านได้มอบผงพุทธคุณ116พระเกจิดังในยุคนะครับ นี่มาเป็นมวลสารด้วยนะครับ นี่มวลสารดีมากๆนะเจ้าของเดิมเขาจดไว้นะตอนเขาได้มานะครับและนำเข้าพิธีพุทธาภิเษก3คืนนะครับนี่ เดิมๆเลยนะครับเผื่อใครสนใจนะ นี่องค์นี้นะครับผมเปิดไว้300นะครับราคารวมส่งนะครับสภาพสวยเดิมนะครับเราดูเนื้อนะมา เดิมมากๆนะไม่ผ่านการใช้เลยนะครับแบบนี้ก็เลี่ยมขึ้นคอได้นะครับหลวงพ่อปลุกเสก3วัน3คืนเลยนะครับ นี่ ใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับด้านหลังนะครับก็ระบุชัดเจนนะปลอดโรคปลอดภัยวัดโพกบเจ้า นะครับอยุธยา2537นะครับ แบ่ง300นะครับได้ราคานี้เลยนะใครสนใจก็ inbox ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้องค์ตามในคลิปเลยนะครับแล้วก็มี นี่ หลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญปี 36นะครับ เหรียญประสิทธิโชคนะครับองค์นี้เดิมๆเลยนะครับรุ่นนี้ผิวพรรณจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมนั่งเต็มองค์นะครับสี่เหลี่ยมมีหูในตัวเนื้อทองแดงนะครับจะต่อโค้ดที่ขอบนะครับ นี่ขอบเหรียญจะมีต่อโค้ดนะเนื้อทองแดงแบบนี้นะครับ หลวงพ่อหยอดปี 36ผมแบ่ง200นะครับสวยเดิมนะหลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญนะครับเกจิดังสมุทรสงครามนะครับเดิมๆเลยนะครับ เนี่ยเนื้อเขาเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะรุ่นนี้นะครับก็ได้คลาสสิกไปเลยนะครับด้านหน้าเป็นพิมพ์หลวงพ่อหยอดนั่งเต็มองค์นะครับสง่างามสวยงามนะต่อโค้ดชัดเจนนะครับใครสนใจก็พิมพ์ปิดมาได้นะครับ200รวมส่งนะครับหลวงพ่อหยอด แล้วก็มีสายกรรมฐานนะครับ นี่พระ ดีเมือง อุดรหนองบัวนะครับ หลวงปู่บุญนะครับรุ่นแรกนะครับหลวงปู่บุญวัดศรีนนสังนะครับพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสายกรรมฐานนะครับนี่รุ่นแรกปี 18นะครับตรงนี้สภาพน่ารักหายากนะครับแล้วแกะพิมพ์หลวงพ่อนะครับสวยงามมากๆนะแกะพิมพ์รูปเหมือนหลวงพ่อหน้าตรงครึ่งองค์นะครับมีต่อโค้ดที่สังคตินะครับ นี่รุ่นนี้ เท่าที่ทราบนะครับข้อมูลบางข้อมูลนี้ระบุว่าหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลมาปลุกเสกให้ด้วยนะครับเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่บุญนะครับนี่เราดูแกะพิมพ์นะครับใบหน้าหลวงพ่อนะครับมีมิติรอยเหี่ยวย่นนะครับในตาแบบนี้นะ ฟอนต์ตัวหนังสือนะครับต่อโค้ดชัดเจนองค์นี้ แบ่งแค่230นะครับศักดิ์ศรีรุ่นแรกราคานี้ราคาจับต้องได้เลยนะครับ นี่ เดิมๆนะครับตัวอักขระนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับปัจจุบันเป็นหนองบัวลำพูแล้วนะครับเผื่อใครสนใจนะ230นะครับราคารวมส่งนะครับแท้ทันหลวงพ่อนะครับน่าจะเป็นรุ่นแรกและรุ่นเดียวด้วยนะของหลวงปู่บุญวัดศรีนนท์สัง นะครับใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับ แล้วก็มีพ่อคูณนะครับพ่อคูณนะครับวางศิลาฤกษ์โรงเรียนนะครับเป็นพิมพ์ไข่หลังต้นคูณนะครับองค์นี้ปี 36นะครับเจตนาการจัดสร้างดีแท้ทันหลวงพ่อสภาพสวยเดิมนะครับ หลวงพ่อคูณแบ่ง200นะครับวางศิลาฤกษ์โรงเรียนวิทยาคมนะครับ นี่เป็นพิมพ์ไข่นะรุ่นนี้จะมีสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดด้วยนะครับแล้วก็พิมพ์ทรงไข่แบบนี้ นะครับเดิมๆนะครับด้านหลังเป็นหลังต้นคูณนะครับ ค้ำคูณนะครับ ต้นมงคลนะครับรายละเอียดคมชัด ราคาเบาๆนะครับปี 36 แท้ทันแบ่งแค่200นะครับใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็แนะนำพระบ้านพระเครื่องราคาหลักร้อยนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะเดี๋ยวทยอยลงพระแนะนำแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับคลิปนี้ก็แนะนำไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ